วันนี้มาทานหมูกรอบผัดพริกสดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลือง แล้วเราก็ใส่หมูค่ะ หมูที่เราทอดไว้แล้วนะคะ หมูทอดกรอบ พอกระเทียมเจียวเหลืองหอมแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ ใส่พริกสดหรือพริกหยวกลงไปค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซอสที่เราปรุงไว้ที่เราเอามาปรุงรวมกันไว้น้ำซอสเป็นน้ำซุปค่ะ เราใส่เกลือพริกไทยนิดหนึ่งนะคะโรยหน้าค่ะ ให้หอมๆ ใส่ซุปก้อนครึ่งก้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ เพื่อไม่ให้แห้งเกินไปนะคะ โรยพริกไทยป่นนิดนึงค่ะ พอสุกดีแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตักใส่พร้อมกับข้าวสวยค่ะ ไปทานกันเลยค่ะ